นี่แหละเพื่อนผมบอกว่ามาแล้วต้องมาให้ถึง ก็เลยอยากจะรู้ว่าถึงจริงไหม
คือวิธีเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะแต่ก็ไม่ได้ยาก
ครับ
คือถ้าเรามีเนที่ดีเนี่ยทุกอย่างจะจบแต่บังเอิญเนที่มาของเราเนี่ย
ชื่อกัน
อย่าไปเชื่ออะไรมันอีกเลยอ่ะ
แล้วบอกผิดมันทุกอย่าง
โอ้โหทุเรศเลยดีกว่า บอกว่าให้ยูเทิร์นพี่คนรถจะยูเทิร์นมาตั้งแต่อันที่ยังยูเทิร์นแรก
ฮะ
ไม่ค่ะพี่ไปเซ็นทรัลพระราม2โอ้ย
<laughs>
เลยไปถึงตรงนู่นคุณยาบอก แล้วก็เข้าซอยมาแถวแถวหัวกระบือใช่ไหมแถวแถวหัวกระบือใช่ไหมมาทางนั้นตรงมาเรื่อยๆ
อุ๊ยอ๋อ บอก ครับผม
ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆยาวเข้ามา
จะเห็นเลย
จะมีร้านอาหารหลายร้านนะครับ แต่ร้านนี้เขาดีนะเก็บเลย แยกลายช่อง อย่างอื่นอย่าเพิ่งเอาออกไปก่อนเอาคนอื่นออกไปก่อนค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาออกไปเลยค่ะตรงนี้ออกไปเลย
ออกเลยนะครับผม
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะติดไว้เดี๋ยวพี่อ้อมก่อน
พร้อม พร้อมครับ
โอเคครับ
4 3 2
แล้วเราก็เลือกร้านนี้
ครับชื่อร้านว่าครัวแสวง
มีคนแนะนำมา ผ่านมาหลายร้านเราแคร์ไหม
ไม่แคร์ฮะ
เราแคร์ร้านนี้
เพราะว่ามีคนแนะนำมาครับ
ใช่เราตามคนแนะนำเลขอย่างเขาให้เรานั่งถ่าย
ถ้าสมมุติว่าอร่อย คนแนะนำก็จะไม่มีปัญหาครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าไม่อร่อยปุ๊บคนแนะนำลำบากแน่นอน
ใช่ครับ อ่ะ
เริ่มต้นนี่คืออาหารที่เขาเสิร์ฟไว้อยู่แล้วเหรอ
ตอนนี้ผมได้ อันนี้ไม่แน่ใจหรือ อันนี้คืออะไรครับคุณพี่
ไอ สีหม้อไฟครับผม
เศรษฐีหม้อไฟ
สี่หม้อไฟ
อ๋อสีหม้อไฟ
คือสีคุณพี่เปิดเลยได้ไหมฮะ
เขาก็บอกคุณก็เปิดดีครับ
อ๋อ กลัวมันร้อนครับ
แล้วมี
เอ้ยอันนี้ต้มยำกุ้งครับผมต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
โอ้โห อ๋อ
อ๋อต้มยำกุ้งน้ำโคล
อันนี้คือต้มยำกุ้ง
ยอดมะพร้าว
ครับยอดมะพร้าวรบกวนขอข้าวได้ไหมคะนั่น
ผมตักให้
ไม่กินมะพร้าว
ไม่กินมะพร้าวเน้นเป็นกุ้ง
เพราะมะพร้าวเนี่ยมันคือผลไม้สำหรับอ้อมเป็นโรคจิตนะ
ฮะ
อ้อมไม่สามารถเอากินกับข้าวที่ทำจาก ผลไม้ได้
ของคาวอะไรอย่างเงี้ยผสมกันเป็นของหวาน
ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เลย ยังไม่ได้สั่งใช่ไหมคะ
เขาจัดให้อะค่ะพี่
โอเค อ่ะ สมปรารถนาหรือยังได้มากินละ
โหน้ำลายสอมากถ้าไม่อยากจะตักให้พี่อ้อมอยากจะกินเองเลยนะครับ
ไอ้อาร์ตมารยาทดีนะพี่ว่าลึกๆอาร์ตก็เป็นคนนิสัยดีเหมือนกันนี่
<laughs> โอ้โหเขารอเลี้ยงต้องตักให้ผู้หญิงก่อนอยู่แล้วให้พี่อ้อมก่อน
ดีมากเลย ตักให้ผู้หญิงก่อนแล้วให้ก่อนไหมไม่
นี่ นี่ฮะ
อ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ
ครับ
ไหนๆก็เป็นวันเข้าปีใหม่ เราจะว่ากันด้วยเรื่องอะไรของในแบบทำทัวร์ของเราพี่อาร์ตเมื่อกี้เราก็ ถวายสังฆทานไปแล้ว
ครับผม
การถวายสังฆทานนะคะก็คือการที่ นำ เครื่อง อัฐบริขารต่างๆหรืออะไรปัจจัยหรือใดๆก็แล้วแต่ไปถวายพระ
เครื่องใช้ของพระ
ใช่โดยที่ไม่ระบุ
ครับผม
เราไปวัดนั้นหลวงพี่อยู่พอดี
โหโชคดีมากอ่ะ
หลวงพี่อยู่พอดีแล้วรูปอื่นไม่มีด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ เลยเล็งเห็นฮะวันนี้ฮะเรื่องของการให้การอะไรก็แล้วแต่วันนี้เราเลยจะให้คุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
ดูเทปต่างๆที่สนุกสนานทั้งปีที่ผ่านมา นี่แล้วก็ คือมันก็แต่ละวันก็จะมี แตกต่างกันไปนะพี่อ้อมเนาะ
คือให้ดูในที่นี้คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ซอยให้ดูนะแต่มันต้องมีเหตุก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกอะไรมาเพราะบางอย่างมันมีเบื้องหลังที่มันไม่ได้ออกเราอยากให้ดูคือเราหาโอกาสให้ออกไม่ได้อะ
ครับ ครับผม ใช่คือบางทีด้วยเวลาที่มันไม่ทัน
ค่ะ
ด้วยโอกาสที่เชื่อมต่อเรื่องต่อไปมันไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะอันนี้ก็เถิบไปทางนู้นไหม รบกวนเถิบไปนี้ไม่ค่ะเอาอันนี้ไปทางนู้นค่ะ
โอ้โห เอานู้นมา <laughs> เราเอานู้นมาทางนี้
เอานู้นมาทางนี้เอานี้ไปทางนู้นได้ไหมคะขอบคุณครับ ได้เลยครับเอาเลยครับ คืออย่างนี้จะบอกว่า บางทีอ่ะเบื้องหลังหลายๆอันคุณผู้ชมไม่ได้เห็นแต่ทีมงานด้วยกันเราเนี่ย
ครับ
จะเห็นและเห็นแล้วแบบ
แค่ ไม่ต้องไกลมากเลยแค่เออมา
มันเป็นอะไรที่แบบ
โอ้โห
อยากจะให้ได้เห็นกันจริงๆนะมันมีหลายอย่างมากมันมีเทปที่แบบ เอาพี่อาจจะเอาจากอะไรก่อน
ถ้าอันดับหนึ่งเลยต้องเอาเรื่องของความ
พี่เอาข้าวก่อน
เอาข้าวก่อนฮะใช่ถูกต้องฮะ ถ้า
คือปกติไม่กินข้าวนะเนี่ย
เป็นวัดใช่ไหม
ถ้าพูดถึงวัด <coughs> วัดเนี่ยพี่อาร์ตจะประทับใจ
ถ้าประทับใจเนี่ยผมชอบวัด
ตรงกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะมา
ผมชอบอยู่วัดหนึ่ง
วัดอะไร
<coughs> โทษขอโทษนะ
ไหมครับมา
ผมชอบวัดที่เชียงใหม่
ถ้าอันนั้นจัดเป็นประเภทวัดที่
อลังการมากอะ
สวย
ครับ
สวยและอลังใช่ไหม
ใช่
อันนี้ทีมงานเห็นด้วยไหม เห็นด้วยใช่ไหมเห็นด้วยตากล้องเห็นด้วยไหมคะ
น้าเจดเห็นด้วยไหมฮะ
น้าเจน้าต้นเห็นด้วยใช่ไหม
น้าเจด
นะคะว่าเป็นวัดที่สวย
นั่นแหละฮะ ครับครับครับ
และเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คงจะเห็นตามนั้นว่าเรากำลังหมายถึงวัดป่าดาราภิรมย์
ครับผม
ใช่ไหมคะ
โอ้ผมเข้าไปข้างในผมนึกว่าเหมือนเป็นสวรรค์อะเหมือนเป็น วิมาน ไม่ใช่วัดอะคือความสวยงามด้วยแบบ ที่เขาทำสถาปัตยกรรมอะไรของเขาเนี่ยโอ้โหอลังการมาก
แล้วพี่อ้อมเจอรุ่นพี่พี่อ้อมเมื่อวันก่อน
ฮะ
ก็บอกว่า คุณอ้อม ไปเชียงใหม่ไหมยังไปมาแล้วกลับมาแล้วพี่ ไปวัดป่าดาราภิรมย์ป่ะไปมาแล้วเป็นไงงามไหมงามมาก งามมากจริงๆนะคะแบบ
คือด้วยชื่อที่แบบวัดป่า ผมก็คิดว่าแบบว่าต้องอะไรที่แบบ เจ้าอาวาสต้องนอนแบบ กับต้นไม้โดยที่แบบคือเขาอยู่ในวัดป่าที่เขาพระธุดงค์ใช่ไหมฮะที่เขาต้องใช้ชีวิตแบบโอ้โห
อือฮึ อือฮึ
แต่คือพอเข้าไปเห็นจริงๆคุณพระผมเชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมหลายท่านที่พลาดไปนะไม่ได้ดู
อือฮึขอบคุณครับ คงหรือบางท่านก็อาจจะเคยไปมาแล้ว ซึ่ง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่า ความงามแบบอลัง เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ดูกันแบบเต็มๆค่ะ